สวัสดีครับ สรุปผลแข่งขันสนุกเกอร์ รายการ World Open สองพันยี่สิบสี่ ณ Yushan Sport Centre เมืองหยูซาน ประเทศจีน แชมป์เก่าปี สองพันสิบเก้า จัดทำเอาชนะ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh สิบต่อห้า เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต้ม แจ็คลิซอสกี้ เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปอนด์ รองแชมป์ เจ็ดหมื่นสามพัน ปอนด์ รองเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ ผลแข่งวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบ หกสิบสี่ คน ใช้ระบบ ห้าในเก้า เฟรม แจ็คสันเพจเอาชนะจอห์นฮิกกินส์ ห้าต่อสาม เฟรม แจ็คสันเพจผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างโจอยู่หลงกับอูอี้เจ๋อ อูอี้เจ๋อเอาชนะโจอยู่หลง ห้าต่อหนึ่ง เฟรม อูอี้เจ๋อผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับแจ็คสันเพจ เอเลสเลเซอร์เอาชนะชางอันดา ห้าต่อสาม เฟรม เอเลสเลเซอร์ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างแมทธิวสตีเฟนกับไลอันเดย์ ลิวเฮาเทียนเอาชนะแอรอนฮิล ห้าต่อสี่ เฟรม ลิวเฮาเทียนผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างรอนนี่โอซุลิแวนกับไมเคิลไวท์ ติงจินฮุยเอาชนะหลิวฮองยู ห้าต่อสอง เฟรม ติงจินฮุยผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างเฉายู่เผิงกับหมูปากน้ำ Noppon Saengkham สตีเฟนแม็กควายเอาชนะผังจุนสือ ห้าต่อสาม เฟรม สตีเฟนแม็กควายผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างโอลิเวอร์บาวกับลูก้าเบเซล ลูก้าเบเซลเอาชนะโอลิเวอร์บาว ห้าต่อสอง เฟรม ลูก้าเบเซลผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับสตีเฟนแม็กควาย จัดทรัมป์เอาชนะแซนเดอร์สันแลม ห้าต่อสอง เฟรม จัดทรัมป์ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับฟันเซงยี่ แมทธิวสตีเฟนเอาชนะไรอันเดย์ ห้าต่อสอง เฟรม แมทธิวสตีเฟนผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับเอเลสเลเซอร์ เหอกู้เฉียงเอาชนะหวังซินโป ห้าต่อสี่ เฟรม เหอกู้เฉียงผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับแดเนียลเวลส์ รอนนี่โอซุลิแวนเอาชนะไมเคิลไวท์ ห้าต่อสาม เฟรม รอนนี่โอซุลิแวนแทงไปสองเซน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก แต้ม รวมเป็น century break ครั้งที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รอนนี่โอซุลิแวนผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับริวเฮาเทียน เฉายู่เผิงเอาชนะหมูปากน้ำ Noppon Saengkham ห้าต่อสาม เฟรม เฉายู่เผิงผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับติงจิ้นฮุย นิลโรเบอร์สันเอาชนะเทียนเพียงเฟย ห้าต่อสาม เฟรม นิลโรเบอร์สันผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับหยวนซิจุน คริสเวกินเอาชนะจอร์แดนบาว ห้าต่อสี่ เฟรม คริสเวกินผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปพบกับอาลีคาร์เตอร์ และปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม แซคชัวตี้ ในนัดที่แพ้ติงจิ้นฮุย ห้าต่อสาม เฟรม รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน เป็นการแทง maximum break ครั้งแรกของตัวเอง และเป็นครั้งที่ สองร้อยหนึ่ง ของทำเนียบผู้แทง maximum breaks ไฮไลท์โปรแกรมถัดไปวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนุกเกอร์รายการ World Open สองพันยี่สิบสี่ ณ Yushan Sport Centre เมืองหยูซาน ประเทศจีน ไฮไลท์สายการแข่งขันตั้งแต่รอบ หกสิบสี่ คน จะแบ่งเป็นสองสาย สายบนรอบ สามสิบสอง คน จัดทรัมป์พบฟานเซงยี่ โดมินิกเดลพบเดวิดเลเล่ โดยสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ สิบหก คน แอชลีย์ฮูกิลพบไคเลนวินสัน ลิกกี้วอร์เดนพบเบนวูลัสตัน โดยสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ สิบหก คน มาร์คเซลบี้พบหลงเจ๋อฮวง แจ็คสันเพจพบอูอี้เจ๋อ โดยสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ สิบหก คน แมทธิวซิเวนพบเอเลสเลเซอร์ เหอก้วยเฉียงพบแดเนียลเวลส์ โดยสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ สิบหก คน ส่วนสายล่าง รอบ สามสิบสอง คน รอนนี่โอซูแวนพบหลิวเฮาเทียน โรเบิร์ตมิลกินส์พบฮอสเซนวาฟาอี โดยสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ สิบหก คน เฉายู่เผิงพบติงจิ้นฮุย โจเพอร์รี่พบชอนเมอร์ฟี่ โดยสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ สิบหก คน นิลโรเบอร์สันพบหยวนซิจุน อาลีคาร์เตอร์พบคริสเวคิน โดยสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ สิบหก คน ล็อบบี้วิลเลียมส์พบบาร์รี่ฮอว์กินส์ สตีเฟนแม็กไกวร์พบลูกาเบเซล โดยสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบ สิบหก คน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ